โอสเลเอสโล สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเด้อค่ะมื้อนี้เข้ากันอยู่กับที่ซองพิมรี่สล็อต สิ่งคือเก่าเด้อนะคะ โอเค นะคะอีหยังล่ะ <laughs> Welcome to Channel พิมรี่สล็อตเออ โอ้ยไปหมดแล้วอองลองเด้อ I am ติดโควิด เออ โอเค อู้เพื่อนๆเออ เอออ่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดึกมาแล้วพิมพ์เริ่มไม่ปกติแล้วเนี่ย เริ่มเหมือนจะมีไข้อีกแล้วอะ ยิ่งดึก ยิ่งสิเป็นไข้ เออ เอา ขอให้ไม่เป็นไข้หนักก็แล้วกันนะ เอาแบบว่า พอทรงตัวได้อยู่ก็เข้าใจอยู่นะ เป็น เป็นอันนี้มันก็ต้องแบบเป็นไข้ไม่มีแรงเนาะ แต่เราก็แบบว่าไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากนอนจมอ่ะเพื่อนๆ ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบฟีลนั้น เพราะว่า เวลาป่วยแล้วรู้สึกแบบว่า ไม่มีค่า รู้สึกแบบว่า มันไม่ได้ทำอะไรเลย อย่าเสียไปหนึ่งวันทิ้งเปล่าๆนะ การเป็น การป่วยเนี่ย โอ้ แต่เอาจริงๆเพื่อนๆนานๆก็ป่วยทีนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าป่วยแบบว่าไปไหนไม่ได้เนี่ย เออนานๆก็ เป็นทีก็เข้าใจอยู่ แต่เลือกได้ไม่อยากเป็นนะ ผู้ใดจะอยากเป็น โอ้ เนาะ ผู้ใดจะอยากเป็นแสดงว่า รุ่นแปดพันค่ะ เดี๋ยวเปิดเป็นสี่สิบนะคะ โอ้ยกไปเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหม เสียงเริ่มขึ้นหูดังแล้วนะ เอาเลย เอาเลย สี่ร้อยแปดสิบ จัดจวบเลยค่ะ โตเร สามสอง นี่ต้องกักตัว ห้าวัน จะกักตั้งแต่วันไหนอะเพื่อนๆกักตั้งแต่วันมีอาการ หรือกักตั้งแต่วันตรวจเจอ เออเอาบาทนี้ เอาบาทนี้ก็สิได้ยินเสียง เราจะกักตอนไหน เราจะกักตอนไหน คือพี่มามีอาการก่อนหน้านี้สองวันนะ แต่ว่าพี่มาตรวจไม่เจอ แต่วันที่สามมาตรวจเจอไง โอ้ นะคะ เราจะนับกักมันตั้งแต่วันไหน วันที่ตรวจเจอเลยไหม ต้องวันที่ตรวจเจอแล้วล่ะเนาะ เออ ยาวไป แฮงอยู่แฮง โอเค โต แปดสิบหมุนค่ะ เริ่มกืดมืดแล้วเนี่ย วันนี้ก็จะมาดึกนิดนึงตอนแรกอะว่าจะมาหกโมงไม่ทัน นะคะ ว่าจะมาเกมแรกก็หกโมงไม่ทัน เออทุ่มหนึ่งก็ไม่ทันก็ เออพอเป็นอย่าง พันแปดสิบหกบาทมาคิว เรียบร้อยฟ้าขึ้นมาแถวสาม ไปแหลกก็ได้อยู่ นะคะ โตสามพันแปดบาทเป็นไงวันนี้ซื้อฟรีกระเดชาไปปุ๊บ ซื้อพี่ออโต้ โอ้โหเปิดมาไม่แตกเลยอะสักไม้ยังมาแตกเบ็ดเท่าไหร่แปดสิบหนึ่งร้อยมาสมกินเต็มอยู่เด้อ กินเต็มอยู่นะคะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาตองเลยแหละทีเดียวเชียว พิมยังบ่นอยู่กันในชาเล่นยังไงซื้อยังไงก็ไม่แตกเออวันนี้แตกให้ ก็พอชื่นใจอยู่ <laughs> เออก็พอชื่นใจอยู่เลยเนาะ นะคะ มาเลย อ่าฟรีเกมเข้าไว้อยู่นะ เข้าไว้อยู่เลยค่ะเอ้ย เอาวัดต่อต้อง จัดตัวกระโดดปลดปลาย โอ้โห เอามาละสิ โอ้โห สวยหน้าเขียวลงเลยแถวแรกอะหน้าเขียวมาเรียบร้อยเอามาได้อีกสิมาสิมาสิมา สิมาเคโรยเคโรย หน้าม่วงมาเฉย หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น มาอองตองกันได้สองพันนะว้ายก็ได้อยู่ไปต่ออีกสามหมุนนะจ๊ะให้มันได้นะจ๊ะเต็กมาด้วยจ้ะ เตค่ะล้างแผง สิบ โอ้โห เกี่ยวมาดีนะ โซไป อืม บ่ได้ลองเนาะ สองพันหกกับแปดสิบค่ะ ปัวปัวปะปา ตอนนี้นะ ใครไม่ได้ดูนะซีรีส์ในเน็ตเน็ตนะเพื่อนๆค่ะ ส่งความส่งด่วนสนุกปะ เบิ่งไปแล้วก็อินไปเดี๋ยวเพื่อนๆค่ะอย่าลืมไปดูนะสนุกสุด อินเวอร์นะคะ สนุกจริงอะไรจริง โซ โซ นั่นแหละแดง แดงไม่มาม่วงก็ได้ เป็นไงล่ะ ให้ยัง หนึ่งหมื่นได้เนาะอยู่นะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดไปนะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวพิมพ์เดินเบ็ดแปดสิบ เดินเบ็ดแรงไปเลย เดินเบ็ดแรงไปเลยเออ เอามันใจใจอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยปฏิวัติเดินเบ็ดแฮง อันหลุดหมื่นจำเงินลาย อารามาต่อตองอารามาตองโต โตโด อย่าไปย่อง หน้าทอง โตเด อย่าไปหยองหน้าม่วงเรียบร้อยว่าไงล่ะเคโรย มาโต อย่าไปกลัวค่ะ แปดสิบหมุนใส่ไป แปดสิบเถื่อใส่ไป อย่าไปย่านอย่าไปหยองโอ้ยสาวทำ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะก็ลองบืนดู นะคะ มีพี่ๆขอเกมมาเยอะนะเออ แวร์วูฟ พี่เห็นพี่เขาขอมาแล้ว แวร์วูฟนะคะใครขอเกมมารอบที่แล้วนู่นนะ ขอมาใหม่นะ ขอมาใหม่นะเพราะว่าอันที่พิมพ์แคปไว้ หายไปแล้วนะเพื่อนๆค่ะก็ ขอมาใหม่ก็แล้วกันนะเออ ตัดเจตัดจวด กระโดดปวดไป ขอมาใหม่เด้อพี่น้องค่ะ ขอมาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวจัดหมาป่าให้ละกัน นะคะเดี๋ยวพี่ขอไปอ่านคอมเมนต์ก่อนนะว่ามีใครขอเกมอะไรมาบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ โต มาจ้า มาจ้าค่ะตัวเดียวมาจ้ามาตัวมาต้องจ้าจะได้เพิ่มเบ็ดไปแตกมาอีกเพิ่มเบ็ดเลยนะโซ มาเลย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 แต่ซิปมาเลยแตกมาลดเด้อได้ป่ะ เอ้ยวันนี้ไปไม่ทันเพลงอะไรนะ เฮามันสายบืนสายบืนเปิดบ่ไหว เออท่านบ่ไหวเฮาเศร้าบืนท่านบ่ไหวเฮาก็เศร้าบืนถ้าเราไม่บืนเราก็ไม่ไหวได้ป่ะ เออเอามาตัวหลัก เพลงประจำช่องนี่ไงพิมรี่สายบืน โซ มาตัวหลักคิว โซเอ้าคือบ่เข้า ทำไมไม่เข้าล่ะจ๊ะ โอ้แตกมาได้เหมือนอ่อนตอนซ้ำเก่าติบันนี่ ได้เท่าเดิมเหรอทีนี้ โอ้ my god โอ้ยสองรอบสุดท้ายคูณสิบสอง เออเจมาเจมา เรียบร้อยคิวมาได้ไหมเขียวด้วย บ่เข้าเลย เออสามพันสองมาเปลี่ยนไปไหนโซ เจโรยมาคอมโบเรียบร้อยหน้าเขียวโตหน้าเขียวโตหน้าเขียวโตแถวสามโต แปดพันหกสามสิบสอง หมื่นเจ็ดค่ะว้า หกหกแปดแปดพระดาบืนโตบ่ บืนตัวเนาะ บืนตัวเนาะ เรามันสายบืนเนาะร้องเพลงไปแล้วแม่ ร้องเพลงไปแล้วแม่ แปดพันห้าแปดสิบสี่เอามาสิจ้ะ ขอได้เด้อเพื่อนสาว มาดีๆเด้อเพื่อนสาว อุ้ยไม่น่าร้องเพลงไปเลยอะ ดอก ถ้าไม่ร้องเพลงสายบืนเมื่อกี้เลิกแล้วนะ เออร้องเพลงสายบืนไปเฉยๆเมื่อกี้ก็เลยไม่เลิกก็เลยบืนต่อนำ โทษเพลงอีกนะ ร้องขึ้นมาเองก็เออ เพลงนี้มันร้องแล้วมันต้องบืนไงเพื่อน นะคะ ร้องแล้วมันต้องบืนมันเป็นเคล็ด บืนไปกับสิเขาลองดาดอีกแล้วมา ว้า มาเนี่ย โตะ ตกอีกปองว่าเงี้ย ไปเลย ไปเบ็ดแปดสิบต่อแล้วเราเพิ่มเบ็ดไปดีที่รัก เอาจังไหนกว่าเออ เอาไประเบิดเบือ เจ็ดร้อยสี่บาทมาต้อง นั่นแหละ เบียดเท่าเดิมเอาให้มันได้ จัดตัวต้อง ไประเบิง ม่วง เออ เด็กดีอยู่นะ เด็กดีอยู่นะอุ้ยเครียดโดดไม่เข้าเลยอ่ะหมื่นแปดขึ้นอยู่ ว่าเพื่อว่าตองว่าตองพี่บ่าว สิบแปดหมุนค่ะเวืดเบือไปพิมพ์จะเพิ่มเบ็ด ขอโบมาดีๆ จัดย้อนมาต่อเลย เอาไปสามสิบรอบก่อนปะ เจ็ดร้อยสามสิบรอบ เดี๋ยวพิมพ์จะเจิดไปอีกอยู่ จัดไปจัดมา โอ้ I love you แล้วเนี่ย เขียวมาอีก เอามาต่อ เจ็ดดูเอามาต่อตองเคลียร์ด้วย วัดไปวัดไปวัดไป โต เอามาต่อตอง มาอีกได้ต่อ ว้า ปฏิโทปฏิโทปฏิโท เฮ้ยเบ็ดร้อยก็คอมโบดุเหมือนกันนะ น้องเพื่อนๆดูเบ็ดร้อยนะยังไม่ตกกับหมื่นแปดเลยอะคิดดู เบิ่งเอาเกียร์ด้วยมาสับโยกสับโยกแก๊กแก๊กสับโยกสับแก๊กแก๊กคือเสียงตอกเกียร์หลังนะคะ สับโยกสับโยกแก๊กแก๊กแก๊กเออเป็นไงปะเนี่ยเป็นไงปะเนี่ยสับโยกขากบัวอืม ไปต่อตองอองหลองปองไป อย่าไปหยองอย่าไปย่านอย่าไปยือค่ะเราได้ลองแล้วค่ะเรามันสายบืนค่ะสายบืนแบบไว เฮ้ย สวยแจมเอามาเลยสองหมื่นหนึ่งเจ้ ขอฟรีได้ไหมอ่ะ โอ้โหขอฟรีได้ไหมอ่ะ ขอฟรีเดียว ฟรีเดียว โอ้แม่เจ้า ถ้ายกไปนะพิมพ์ว่าฟรีน่าจะออกอยู่เพื่อน ขอสองหมื่นห้าไป อู้ทุนมาแปดพันนะ ขึ้นสองหมื่นก็เลิกได้แล้ว นั่นไงอาถรรพ์เบ็ดสองร้อย เอ้ย เจ็ดโดขึ้นสองหมื่น ได้บอ อ่ะ มันขึ้นไปแล้วไงไออยากได้ไง อาถรรพ์เบ็ดสองร้อยหรือเปล่าวะเนี่ยเบ็ดสองร้อยเบ็ดสี่ร้อยตุยเย่เลยนะพิมพ์อะ จริงไปไม่รอดค่ะ เบ็ดสองร้อยเบ็ดสี่ร้อยพิมพ์ตุยเย่มาลุโกะ นะ บ่ไหวอีหลี รับยกมาได้เพื่อนสาวให้พิมพ์ได้ด้วยหน่อยโต โอ้ โอ้เป็นตาได้อยู่ดิ เป็นตาได้อยู่นะฟรีเกมอะ เสื้อบอ โตมา เอาอย่างเนาะ โตเดะ อยากได้ฟรีเกมเป็นต้องร้อยอยากได้โป้ สามโต บอเน่ เพิ่งเข้าฟรีไปรอบเดียวเองที่รัก โตเดะโตเดะ เออเรื่องไข่เรื่องเล่นเกมนี่แหละเอาเอาคักเอาเข้าไป มันจะในอรรถรสเออ จะได้รู้เลยว่าพิมพ์ทุ่มเท ในการเล่นเกมมากแค่ไหน เออปฏิปฏิบ่แตกนอนบ่หลับอีปะนี่ไปไข่ตืม ว้าวสองหมื่นหนึ่งมากินเต็มโต๊ะเลิกเล่น โอ้ย อยากได้อีกอยู่ดี อือ นี่ต่อไป พิมว่ามันมาอยู่นะเพื่อนๆ มา วัด วัดมา พิมคิดว่ามันมา แต่ถ้าไม่มานะขอสองหมื่นห้าเลิกเลย วัดต่อไปสี่ร้อยค่ะ ขอสองหมื่นห้าเลิก ถ้าไม่ได้ก็ จบเจ้าไม่เล้าหรือ จบเจ้าไม่เล้าหรือ มาต่อต้อง มาต่อต้อง ได้อีกเคโรย เอามาละตัวตรงไปเด้อเบสี่ร้อยเด้อสับยก เคโรย เคโรยแล้วเรียบร้อยเอามาได้สวยอยู่ขึ้นมาอีกเฮ้ย บ่ได้บ่ ขอ scatter หน่อยค่ะ สองหมื่นห้าไป สองหมื่นห้าไปขอเท่านี้ วัดดวงไป ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้แล้วเปล่า บอกแล้วพี่บอกแล้ว เอ้ยเอิงเอยตั้งแต่ bet สองร้อยน่ะ bet สี่ร้อยมาเลยค่ะล่นบึ๊บไปหนึ่งเอา ว้า โอ้ my god โอ้ my god แจกมันดีเด้อขอเขียวมาแถวแรกเขียวเขียว เกตโดเขียวมา อืม เรียบร้อยสิบ โอ้ยสวยแจ่ม สวยแจ่มอลังการขอตัวเชื่อมตัวเข้าแถวหนึ่งเรียบโอ้โหเจ็ดโด โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเอาไปต่อต่อนะคูณสิบแล้วคูณสิบแล้วถ้ามีตัวเข้ายังไงก็แตก ขอแค่ตัวเข้าเลยต่อจากเนี้ย ขอแค่ตัวเข้าเอ้ยอย่างเงียบดิ เขียว เอออย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ ว้า ฟรีในฟรี bet สี่ร้อยมาเลยค่ะฟรีในฟรี bet สี่ร้อยมานะคะพี่ว่ามันได้อยู่นะพี่ว่ามันได้อยู่นะโซอุ้ยหน้าแดงออกหน้าแดงออกไม่ใช่ได้โบไม่น่าได้อะหน้าแดง <gasps> ว้าย bet สี่ร้อยค่ะ ฟรีฟรี bet สี่ร้อยค่ะจับจ้วมเลยค่ะฮือหายไข่เลยบัดนี้ แจกมาปะนี่ อืมลืมไป อ้าว อีกแล้ว ฟรีในฟรีมาไม่จ่ายอย่างนี้นะไม่น่ารักเลยนะคะจะบอกให้เออใจมามาเลยเจ โซเดโซเดมาเนี่ย เอามาดีๆ นั่นแหละฮิว โอ้โห มันเล่นอย่างนี้เลยอ่ะ มันเล่นเอาอย่างนี้เลยเอา โอ้โห ตอนรอบสุดท้ายแตกมานะคูณสิบหกนะขอตัวเข้ามา เอาแล้วแถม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  แถมแน่เดโบกับบ่แถม ทีในทีเบ็ดสี่ร้อยจ่ายมา ก็ลองป่วง จ่ายมาขี้ดักมากเลยค่ะ จ่ายมาขี้กระตึกมากเลยค่ะจ่ายมาแบบขี้กระตึกแปรมากเลยค่ะ เอ้ยมันน่าจะได้หลายกว่านี้ที่รัก มันได้หน่อยตัวนี้ แม่นบอ มันได้หน่อยได้นี่ฟรีในฟรีเบ็ดสี่ร้อยมันได้หน่อยนะนี่เพื่อนๆค่ะ โอ้โห อุ้ยแต่สั่งเนาะ ไม่งั้นนี้ได้เยอะกว่านี้นะเออแต่ก็โอเคอยู่พอได้ว่า อุ้ยไข่แตกแล้วตอนนี้แตกมากกับไข่แตก โอ้ยลุ้นเอาแบบว่าไม่เอาเสียงไม่เอาคอเลยนะยิ่งไม่มีเสียงอยู่นะเอากระแตกก็ดีใจเนาะเพื่อนค่ะโอ้ยผู้ใดแตกก็ดีใจเนาะอู้นะคะใช่ไหมล่ะ ห่วงอยู่กากากอยู่บัดดิ ไม่ไปโต้แล้วค่ะ นอนหลับแล้วล่ะวันนี้เออไม่ค้างคาใจอยู่แล้วนะเออนะคะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาใจไม่ไปโต้แล้วค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดีอยู่ได้กำไรอ่ะดีอยู่นอนหลับเลยนะทุนมาเป็ดพันหนึ่งอู้สุดยอด เรียบร้อยค่ะโอ้โหบ่ได้ว่าดีใจเลยดิ ไปนอนดีกว่าค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครอยากขอเกมคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพิมพ์จัดเกมหมาป่าให้นะพี่ๆที่ขอมาโอเคค่ะบ๊ายบาย